สวัสดีครับสาหรับวิดีโอนี้จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดเรื่องของการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะครับนักเรียนอัน,นเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าแบบฝึกหัดทั้งหมดที่ครูได้ให้ไว้มีข้อไหนยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูเฉลยกันนะครับมาดูที่ข้อที่1่ก่อนครับโจทย์บอกว่าชายคนหนึ่งขับรถเข้าหาสัญญาณไฟจราจรที่สี่แยกขณะที่รถมีความเร็ว30เมตรต่อวินาทีนะครับสัญญาณไฟแดงเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลืองครับก็คือเปลี่ยนจากเขียวเป็นเหลืองนะ หากชายผู้นั้นใช้เวลา1วินาทีก่อนจะเหยียบเบรกและหากอัตราหน่วงสูงสุดของการเบรกเป็น2เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับจงหาระยะทางหลังจากเบรกจนหยุดที่ไฟแดงนะครับนี่คือโจทย์เราเริ่มต้นจากในโจทย์ข้อนี้ครับเราดูว่าในโจทย์เนี่ยเขาให้1ความเร็วมาครับความเร็วขนาที่เคลื่อนที่นะครับก่อนที่จะเห็นไฟ เขียวเนาะรถก็ดังเครื่อนที่เป็น30เมตรต่อวินาทีจากนั้นนะครับพอไฟเขียวเปลี่ยนเป็นเหลืองคือใช้เวลาเปลี่ยนไฟ1วินาทีนะครับนั่นคือในช่วงหนึ่งวินาทีรถก็จะมีความเร็ว30อยู่นะครับและเขาบอกว่าพอเห็นไฟเหลืองปุ๊บนะครับพอเห็นจากเขียวเปลี่ยนเป็นเหลืองนะเขาเหยียบเบรกและใช้อัตราหน่วงก็คือรถจะมีความเร็วลดลงครับนะฮะรถจะมีความเร็วลดลง วินาทีละ2นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นการบอกความเร่งที่มีค่าเป็นลบมาให้ครับเพราะว่าเขาบอกเป็นอัตราหน่วงมาให้นะฮะอันถ้าเกิดเราแทนค่าจากโจทย์ที่ให้มาเหล่านี้นะครับวิธีการทําให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นในโจทย์ข้อนี้คือเราเขียนภาพดีกว่าครับลูกถ้าเราเขียนภาพก็คือจับประมาณวาดภาพสเก็ตภาพง่ายๆนะครับ ตำแหน่งที่รถเคลื่อนที่สมมติได้เริ่มจากตำแหน่งนี้ครับรถเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็ว v เท่ากับ30นะครับเมตรต่อวินาทีนะและเคลื่อนที่ไปนะครับเขาเห็นสัญญาณไฟแดงสมมุติว่าช่วงเวลาของการเห็นสัญญาณนะครับรถจากตำแหน่งมาถึงตรงนี้ครับ ก็ยังคงม,มีความเร็วเท่าเดิมนะครับเป็น30เมตรตวินาทีนะครับทีนี้ใช้ในช่วงเวลาที่ใช้ในการเห็นไฟตรงนี้นะครับมันจะใช้เวลาเป็น1วินาที 1s นะครับ1วินาทีเนาะสมมุติว่าไฟแดงอยู่ตรงนี้อ่านี่คือสัญญาณไฟแดงนะครับลดเคลื่อนที่มาจากนั้นครับ พอเขาเห็นสัญญาณไฟเหลืองปุ๊บเขาเหยียบเบรกแสดงว่าช่วงเวลาที่เขาเหยียบเบรกคือหลังจาก1วิมาแล้วนะครับและเรากาหนดปริมาณลงไปครับลูกำหนดปริมาณลงไปว่าตรงนี้จากช่วงเวลาที่เขาเห็นสัญญาณไฟแดงช่วงนี้นะครับมีความเร่งอ่าค่าที่เขาให้มาที่บอกว่าการหน่วงก็คือความเร่งมีค่าเป็นลบ2ครับ 2เมตรต่อวินาทีกำลัง2นะฮะเพราะนั้นเราจะต้องไปหาโจทย์เขาให้หาว่าระยะทางหลังจากเบรกจนหยุดนะครับมีค่าเท่าไหร่นั่นคือหลังจากเบรกก็จะเป็นช่วงตรงนี้ครับไปถึงตรงนี้นะฮะหลังจากที่หยียบเบรกแล้วนะครับให้เราหา S ระยะทางออกมานะครับเพราะนั้นโจทย์ข้อนี้เราจะใช้ สมการในการหานะครับก็คือ,อมาตรงนี้นะครับตอนนี้เราใช้สมการก็คือ v ีกำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก2 As นะครับใช้ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก2อนะครับและแทนค่า v ลงไปครับ V ในที่นี้ครับเมื่อลดมาถึงไฟแดงนะครับมาถึงไฟแดงเนี่ยมันหยุด ใช่ไหมเอ่ยพอหยุดแสดงว่ามีความเร็วตำแหน่งนี้ครับมีความเร็ว V เป็น0นครับักเรียนครับ V30 ก <V 30 S 1> ่อนหน้าน,านี้ที่ครูเขียนไป30ตรงนี้นะมันเป็นช่วงเวลาของการมองเห็นไฟแดงเพราะนั้นความเร็วมันยังคงเท่าเดิมนะครับความเร็วยังคงเท่าเดิมเนาะเพราะนั้นขับมาในช่วงหนึ่งวินาทีมันก็ยังมีความเร็วตำแหน่งนี้มีค่าเป็น30บเหมือนเดิมทั้นตำแหน่งที่เราเริ่มวิเคราะห์ว่าระยะทางที่เราเหยียบเบรกไปจนหยุดเนี่ยนะครับเราจะเริ่มวิเคราะห์ที่ตำแหน่งที่ 1>, 1วินาทีผ่านไปแล้วนะครับตรงนี้ก็ถ้าเรากําหนดให้เหตุการณ์แรกที่เราวิเคราะห์นะครับหลังจากที่รถเหยียบเบรกนะฮะนั่นคือตำแหน่งนี้ครับเราจะวิเคราะห์ให้ความเร็วตรงตำแหน่งเหยียบเบรกไปนะครับก็จะเป็นความเร็วต้นนะฮะเพราะฉะนั้นความเร็วต้นในที่นี้คือมีค่าเท่ากับ30บครับ u เท่ากับ30เมตรต่อวินาทีนะครับ เพราะในช่วงที่เขาเห็นสัญญาณก็คือยังคงมีความเร็วเท่าเดิมครับเพราะนั้นความเร็วก็ยัคงเป็น30อยู่นะฮะกาแทนค่าลงไปครับ v เป็น0ครับ u เท่ากับ30ยกกำลัง2บวกกับ2 a ในที่นี้ก็คือลบ2ครับที่เราแทนค่าไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับคูณกับ s ที่เป็นระยะทางนะฮะทีนี้ สองกับลบสองคูณกันนะครับตรงนี้เนาะสองลบสองคูณกันเป็นลบสี่นะครับจากตัวเลขที่ได้เนาะสามสิบกำลังสองก็เป็นเก้าร้อยนะครับบวกกับตรงนี้บวกกับลบสี่มันก็เป็นเครื่องหมายลบนะครับเพราะว่าบวกคูณลบก็ได้ลบนะครับสี่เอสเนาะแล้วเราก็ย้ายลบสีเนี่ยไปอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อที่จะหาค่า s นะฮะพอย้ายไป มันก็ได้เป็น c s เท่ากับ900นะครับถ้าหาแค่ s นะครับหาค่า s ตัวนี้นะครับเราก็ย้าย4ตัวนี้ไปหารกับ900นะครับก็จะได้ s เท่ากับ900หาร4นะครับเพราะนั้น4ตัด900ได้ลูก c ่ c 1 4 4, 4 4 2 8เนอะก,ก็ได้เป็น2ตรงนี้ก็2 5นะครับเป็น225ตนัดกันนะครับเพราะนั้น s จะเท่ากับ s จะเท่ากับ225เมตรนะครับทีนี้นี่คือเป็นระยะที่รถเริ่มเหยียบเบรกนะครับเป็นระยะที่รถเริ่มเหยียบเบรกไปยังหยุดที่ไฟแดงนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราวิเคราะห์ระยะที่เราขับมาตั้งแต่แรกนะครับขับมาตั้งแต,แต่เห็นไฟเขียวแล้วมาไฟเหลือง1วินาทีตรงนั้นนะครับถ้าหนูจะรวมระยะตรงนี้ด้วยอ่า รวมระยะที่รถเห็นไฟแดงหนึ่งวินาทีช่วงนี้นะครับรถจะมีความเร็วคงที่วันท่าหนูจะหาระยะตรงนี้มารวมกันเนี่ยนะครับจริงๆแล้วโจทย์ตรงนี้เขาถามว่าระยะหลังจากเหยียบเบรกเนาะจริงๆเราตอบ250ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์ว่ามันมีระยะทางช่วงที่เห็นไฟแดงตรงนี้นะครับเราก็หาระยะได้ลูกก็คือจากสมการ v เท่ากับ s ส่วน t ธรรมดาเพราะว่าในช่วงนี้มีความเร็วคงที่ครับ หนึ่งวินาทีที่เราเห็นไฟแดงตรงนี้นะครับความเร็วมันคงที่เนาะเพราะนั้นเราใช้าหาระยะทางจาก v เท่ากับ s ส่วน t ได้เลยซึ่ง s ก็จะเท่ากับ v คูณ t ทั้ท v คือ30ครับคูณกับ t คือ1ก็คือได้30ดังนั้นระยะทางที่ได้ก็คือ30เมตรในช่วงที่เราเห็นไฟแดงนะครับก่อนที่จะเบียดเบรกเนาะเพราะนั้นตรงนี้ครูไม่ขอนํามารวมกับ2 2 5เพราะว่าโจทย์ก็ถามว่าระยะหลังจากเยียบเบรกเนาะจนหยุดที่ไฟแดง นะ <itor> ครับเพราะนั้นก็ได้เป็น225นะครับอ่ะไปดูในะโจทย์ข้อที่2ครับโจทย์ข้อนี้เป็นการเคลื่อนที่แนวดิ่งแล้วครับอ่เป็นการเคลื่อนที่แนวดิ่งเ, ه, เนาะก่อนหน้านี้เป็นการเคลื่อนที่แนวราบนะครับข้อ2โจทย์บอกว่าว้างลูกบอลลงมาในแนวดิ่งด้วยความเร็ว10เมตรต่ h. อวินาทีอ่ะ10เมตรต่อวินาทีนี้คือเป็นการบอกน,นะครับเป็นการบอกค่าความเร็วต้นครับ u นะ ถ้าให้ดีนะครับเราก็เขียนเลยว่าโจทย์ให้กําหนดอะไรมาให้บ้างนะครับอย่างนี้คือบอกความเร็วต้นคือบอกค่า u มาให้นะครับเมื่อเวลาผ่านไป4วินาที4วินาทีตรงนี้คือบอกเวลามาให้ครับทีนะฮะจะเคลื่อนที่ลงมาได้ระยะทางเท่ากับกี่เมตรนะครับโจทย์ถามตรงนี้โจทย์ถามว่าระยะทางหลังจากที่ผ่านมา4วินาทีมีค่าเท่ากับกี่เมตรเนาะทันโจทย์ถาม s ครับให้เราหาค่า S นะฮะนะครับเราก็น่าจะเขียนเป็นรูปภาพออกมาเป็นภาพเหตุการณ์ออกมานะครับซึ่งในที่นี้ก็บอกว่าเาคว้างลูกบอลลงมานะครับกว้างลูกบอลก็เขียนภาพตรงนี้นะครับคว้างลูกบอลสมมติน,นี่คือลูกบอลเนาะกว้างลงมาะนะครับคาว่าคว้างเนี่ยนั่นหมายความว่าวัตถ,ถุเริ่มต้นจะต้องมีความเร็วนะครับคำว่ากว้างนะ วัตถุเริ่มต้นจะต้องมีความเร็วแต่ถ้าเกิดเราใช้คำว่าปล่อยลูกบอลน,นะครับปล่อยลูกบอลคือความเร็วเริ่มต้นจะเป็นศูนย์นะครับปล่อยคือความเร็วเริ่มต้นจะเป็นศูนย์นะแต่ข้อนี้เขาใช้คำว่ากว้างเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่ามันใช้คำไหนนะครับถ้าคว้างลูกบอลต้องมีความเริวมต้นค่าหนึ่งนะครับในข้อนี้ก็คือให้มาเป็น10ครับก็คือ u เท่ากับ10นะครับหลัง <'re talking. S 1> ที่บอกนะครับการเขียนภาพจะช่วยเรา วิเคราะห์โจทย์ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ตีความโจทย์ได้มีความผิดพลาดน้อยลงนะครับทีนี้พออาลูกบอลเคลื่อนที่ลงมาครับช่วงเวลาหนึ่งจะสมมุติว่าจากตำแหน่งแรกถึงตำแหน่งนี้นะครับลูกบอลใช้เวลาเคลื่อนที่นะครับใช้เวลาเคลื่อนที่ C แเท่ากับ C วินาทีนะครับแล้วทีนี้เขาหาระยะทางครับลูก จากตำแหน่งที่เริ่มว้างมาถึงตำแหน่งนี้ครับว่าระยะทางเท่าไหร่นะครับวิธีการหานะครับเราก็ไปที่สมการครับสมการเนาะการเลือกสมการอย่างที่ครูเคยบอกไว้ว่าเราจะต้องฝึกทําโจทย์บ่อยๆครับถึงจะมองออกว่าเราจะต้องเลือกสมการไหนมาใช้หาคําตอบครับในที่นี้ครูขอใช้สมการนี้ครับ S เท่ากับ u t บวก1ก a ปกติจะเป็น a คูณ t กำลังสใช่ไหมครับแต่ทีนี้ถ้าเป็นการเคลื่อนที่แนวดิ่งนะครับอย่างที่บอกว่าสมการจะต้องมีการใช้ค่าความเร่งเป็นค่าของความเร่งน้มถ่วงเพราะนั้นความเร่งตรงนี้จะกลายเป็นสายลั์ G ครับ G คูณ t นะครับเพื่อที่จะให้มันคือ G ตรงนี้เราสามารถแทนค่าเป็น10ได้เลยครับและอีกอย่างหนึ่ง การวิเคราะห์นะครับวัตถุตกลงมาข้างล่าง G จะเป็นค่าบวกา G จะเป็นค่าบวกนะและวินาทีนี้ครับวัตถุตกลงมาความเร็วตรงนี้ถ้าเราจําเป็นจะต้องใช้แทนค่า V ตตำแหน่งนี้นะครับมันมีทิศทางลงงั้น V กับยูทิศทางเดียวกันนะครับตำแหน่งนี้ V ก็ยังคงเป็นบวกนะครับแต่ข้อนี้ถ้าเราใช้สูตรนี้ครับเราไม่ได้หาค่า V นะเราก็ใช้ค่ายูแทนค่าปกติครับก็จะได้เป็น S ตรงนี้ เป็นสิ่งที่เราต้องการหาเท่ากับ u เป็น10ครับ u เป็นบวกเสมอครับอย่างที่ครูเคยบอกไปตอนที่สอนในเรื่องของอาการวิเคราะห์เครื่องหมายนะครับคูณกับเวลา t สี่วินาทีบวกกับ1 2 g ตรงนี้เป็นบวกครับเป็นบวก10บนะครับบวกไม่จําเป็นต้องเขียนไปเนาะเพราะว่าเขานิยมไม่เขียนเครื่องหมายบวกกันนะครับก็เป็นความนิยมอะนะแต่ถ้าเกิดมันเป็นลบครับถ้าเป็นเครื่องหมายลบเราก็ต้องใส่ด้วยนะเพื่อที่จะ ให้เห็นว่ามันมีการตัดเลขการคูณเลขกันถ้ามันมีลบมันจะมีการหักลบเลขกันยังไงเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนมากกว่านะครับคูณกับ T ก็คือเป็น4ยกกํบบาลังสองครับตรงนี้เนาะแทนค่าเข้าไปในตัวเลขแล้วนะครับตรงนี้เนาะเมื่อเรามาวิเคราะห์ตัวเลขที่เราแทนค่าไปนะครับ s จะเท่ากับตรงนี้4คูณ10ก็เป็น40่นะฮะก็เป็น40ส บวกกับตรงนี้ถ้าเราตัดเลขนะครับ2ตรงนี้ตัดการเป็น5เนาะแล้วก็4กําลัง2ก็4 4ก็16ใช่ไหมครับก็ได้เป็น5คูณกับ16นะครับซึ่ง5คูณกับ16มันก็ได้เป็น8ปนะครับ6ก30า5า5ก็เป็น80นะครับรวมกันได้เป็น S จะเท่ากับ40รวม80ก็เป็น120เมตรครับคำตอบก็คือเป็น120เมตรนะ ในข้อที่2นะครับต่อไปดูโจทย์ข้อที่3ครับโจทย์ข้อ3นะฮะโจทย์ข้อนี้โจทย์บอกว่าปล่อยวัตถุให้ตกในแนวดิ่งจากที่สูง20เมตรนะครับต่า20เมตรเนาะจงหาความเร็วขณะจะกระทบพื้นครับสมมุติว่าจากเหตุการณ์ครับเหมือนเดิมครับถ้าจะให้เข้าใจหรือจะให้แก้ปัญหาโจทย์ได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ วาดภาพคร่าวๆนะครับแล้วก็กําหนดปริมาณต่างๆลงไปในภาพนะครับตร mm hmm. งนี้เป็นปลอยวัตถุครับามาแล้วครับคําว่าปลอยหมายความว่าเริ่มต้นอย่ามีความเร็วเป็น0ูนย์ครับาจากที่สูงนะครับสมมติว่าพื้นตรงนี้เนอะอาะจากที่สูงให้ความสูงตรงนี้ S เท่ากับ20เมตรครับ 20 m นะครับ20 m เนาะจงหาความเร็วขณะจะกระทบพื้นคําว่าจะกระทบพื้นตรงนี้ลูกหมายความว่าวินาทีก่อนที่มันจะหยุดนะครับวินาทีที่มันกาลังจะกระทบพื้นนั่นคือก่อนที่มันจะหยุดอยู่บนพื้นนะครับเพราะฉะนั้นตําแหน่งตรงนี้ครับก็ยังมีความเร็วเป็นวินาทีก่อนที่จะกระทบพื้นนะครับอันโจทย์ข้อนี้จากที่เราเห็นว่าสิ่งที่โจทย์ให้มาครับมีความเร็วต้น บอกมาด้วยคําว่าปล่อยครับมีความสูง20เมตรนะฮะและค่า g เราใช้เป็น10นะครับ g ก็คือ10ครับข้อนี้ปล่อยลงข้างล่างนะครับปล่อยลงตามแรงนุมถ่วงโลกก็มีค่า g เป็นบวกครับ g เป็น10เมตรต่อวินาทียกกําลัง2นะครับโจทย์บอกว่าความเร็วลูกอันนี้สําคัญนะเราต้องรู้ก่อนว่าโจทย์ถามอะไรนะครับหาความเร็ววินาทีจากระทบพื้นคือหา v ตรงนี้ลูกว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับหา V ตรงตำแหน่งล่างสุดนะฮะเพราะนั้นถ้า V ตำแหน่งตรงวินาทีที่จะกระทบพื้นนะครับเพราะนั้นเราก็จะหาได้จากสมการนี้ครับคือ V ีกำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก2 gs ครับอ่าใช้จากสมการนี้นะวี v, กำลังสองก็คือค่าที่เราต้องการหาหาจาก u ก็คือ0ครับอ่าเพราะว่าตำแหน่งเริ่มต้นเราปล่อยวัตถุบวกกับ 2คูณ G ที่เป็น10ครับคูณกับ S ที่เป็น20นะครับคูณกันแล้วทีนี้ V กลัง2จะเท่ากับตรงนี้2คูณ10คูณ20ก็กลายเป็น400นะครับอ่ะ400เนาะทีนี้หาค่า V นะครับเราไม่ต้องการยกกำลัง2นะ V ตรงนี้เราก็ใส่ qua r e r o o ทเทคเข้าไปครับเท square root เข้าไปตรงตำแหน่งข้างหน้าก็เหลือ V ครับข้างหลังนะฮะเราวิเคราะห์ว่า 400ก็คือ20ยกกำลัง2นะครับ20ยกกำลัง2เนาะก็จะได้คำตอบมาเป็นว่า V จะเท่ากับ20เมตรต่อวินาทีครับนั่นคือเป็นคำตอบเนาะอ่ะ